สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิวกระเป๋าตัวเทพของที่ร้าน BAG ARMY นะครับ ซึ่งเป็นทรง Vintage Military Style Backpack นะครับ ตัวนี้เนี่ยที่ผมวาง ไว้2ชิ้นนะครับ คือด้านขวาจะเป็นตัวสีเขียวขี้ม้านะครับ ด้านซ้ายจะเป็นตัวสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลเนี่ยจะออก น้ำตาลอิฐนิดนึงนะครับ แต่ว่าจะเป็นเข้มๆนะครับ ในวิดีโอเนี่ยมันอาจจะดูสว่างนิดนึงนะครับ ของจริงจะ drop ลงมานิดนึงนะครับ ให้ไปดูที่รูปของสินค้านะครับ ในรูปของสินค้าเนี่ยจะเป็นสีที่ตรงที่สุดนะครับ ผมปรับให้ตรงที่สุดนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเทพ เพราะว่าความจุของมันเนี่ยค่อนข้างมากที่ผมวางตั้งไว้1ชิ้นตรงนั้นนะครับ เพราะว่าผมได้ใส่กล่องโฟมขนาดใหญ่ถึงฟุตกว่าๆคูณ25 เซนลึก 22 เซนติเมตรแล้วก็อัดเข้าไปในกระเป๋าใบนี้ยังมีพื้นที่เหลือๆนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูว่าฟังก์ชันการใช้งานของมันเนี่ยเป็นยังไง แต่ผมก็จะขออธิบาย รูปลักษณ์ภายนอกของมันก่อนนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็น ผ้าแคนวาสนะครับ อย่างดีตัดเย็บค่อนข้างดีมากแข็งแรงคงทนแน่นอนนะครับ แล้วก็ detail ตรงนี้เนี่ยเป็นสายหนังนะครับ นะ ตัวเปิดแน่นอนของที่ร้านนะครับ เป็น ดุมแม่เหล็กนะครับ มี detail ตกแต่งหนังนะครับ ตามตำแหน่งต่างๆนะครับ นะตัวฝาเปิดก็แน่นอนเป็นดุมแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ผ้าแคนวาสนะครับ ด้านหลังนะครับด้านข้างก่อนละกัน ด้านข้างนะครับ ก็เป็นช่องใส่ของเล็กๆนะครับ มีสายหนังเปิดปิดนะครับ มีดุมแม่เหล็กนะครับ อีกข้างหนึ่งเป็นช่องใส่ของนะครับ ช่องซิปนะครับ ใส่ของได้นี่ นะครับ ซึ่งกระเป๋าใบนี้เนี่ยผมแนะนำว่าเพื่อนๆเหมาะกับการที่จะใช้ใส่เสื้อผ้าใส่อะไรนะครับ สมมุติว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ ไปเที่ยวเดินป่าอย่างนี้ค่อนข้างเหมาะนะครับ นะโอเค เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัว ขนาดของมันนะครับ ด้านในนะครับ ว่ามันใส่ของได้เยอะแค่ไหนนะครับอ่ะเปิดฝาด้านบนขึ้นมาก่อนนะครับ รูดตัวที่เปิดด้านในออกมานะครับ จะเห็นว่าผมได้ยัดกล่องโฟมขนาดใหญ่เอาไว้ข้างในนี้นะครับ ใหญ่มากนะครับ ยังอัดเข้าไปยังมีพื้นที่เหลือๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ขอเอากล่องโฟมออกมาก่อนนะครับ โอเค ด้านในเนี่ยนะ มีช่องเสียบ สัมภาระนะครับ ช่องเก็บสัมภาระ มีช่องซิปนะครับ ให้ดูก่อนว่าช่องซิปข้างในลึกเท่าไหร่นะครับ นะ มีซิลิก้าเจลกันชื้นหน่อยนะ โอเคครับ นี่คือ ขนาดด้านข้างในเขานะครับกว้างมากและด้านหน้าเนี่ย ในโซนของซับในด้านหน้าเนี่ยก็จะมีช่องเก็บสัมภาระอีกนะครับ ซึ่งกระเป๋าใบนี้ความจุเยอะมากนะครับเพื่อนๆที่สามารถเอาไปใช้เที่ยวต่างจังหวัดได้เลยนะเท่ด้วยลุควินเทจสุดๆนะครับแล้วก็มีอยู่2สีนะครับสีเขียวขี้ม้าแล้วก็สี น้ำตาลอิฐนะครับเพื่อนๆก็ดูแล้วกันว่าสีไหนที่มันเหมาะกับการแต่งตัวของเพื่อนๆนะครับให้มันเข้ากับลุคของเราเองนะครับ <laughs> นะ ลักษณะของมันหนังนี่ก็จะเป็นสไตล์ดิบๆนะครับ นะ สายสะพายมีตัวปรับความยาวได้ตรงนี้นะครับปรับได้ เอาความยาวที่เพื่อนๆชอบนะครับที่สะพายแล้วดูดีกับเรานะครับ ผมก็จะจบการรีวิวสินค้าตัวนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจนะครับถ้าสนใจสินค้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับทาง Line @bagarmy หรือว่าทาง Facebook ก็ได้ครับเข้ามาสอบถามคุยกันหรือว่าสงสัยนะครับอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็โทรเข้ามาได้ที่ 0896686970 นะครับ กระเป๋าใบนี้เนี่ยสามารถใส่แล็ปท็อปได้ด้วยนะครับแต่ผมอาจจะไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าทรงมันค่อนข้างที่จะเหมาะไปทางการใส่พวกเสื้อผ้าใส่ อุปกรณ์กีฬาอย่างนี้มากกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับคลิปแนะนำสินค้าต่อไปผมจะ นำเสนอสิ่งดีๆให้เพื่อนๆใหม่นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ